หนิงปณิตาโชว์แหวนเพชรของขวัญจากคุณย่ามอบให้น้องณิริน หนิงปณิตาเผยภาพน้องณิรินลูกสาวสุดที่รักอยู่ข้างคุณย่า พร้อมกล่องแหวนเพชรเม็ดโตที่มอบให้หลานสาว โดยแม่หนิงเขียนแคปชั่นไว้ว่า อิจฉาเด็กณิรินได้เพชรอีกแล้วเจอคุณย่าโอ คุณแม่ ลุงบูมท่านทีไร ได้รับความรักและความเมตตาเอ็นดูจากคุณย่าโอทุกครั้งเลย กราบขอบพระคุณครอบครัวพี่บูมทุกๆคนที่รักและเมตตาหนิงและหลานมาโดยตลอดในทุกๆเรื่อง เป็นกำลังใจ ที่สำคัญมากๆ เวลาท้อที่ต้องคอยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวันและไม่จบสักที ของขวัญที่มีค่ามากๆนี้จะคอยย้ำสอนหลานว่าเพราะอะไรคุณย่าโอท่านถึงเอ็นดูหนูให้นิรินรักษาสิ่งนี้ไว้ การเลี้ยงลูกที่กำลังเป็นวัยรุ่นบวกกับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ง่ายเลย แต่ผ่านได้ทุกครั้งเพราะกำลังใจนี่แหละ แอทบิ๊กบูมหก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 เก้า แอท เอ็ม พี ฟอน